เปิดชุดเป้ยปานวาดใส่รับรางวัลคุณแม่ดีเด่นก่อนลั่นกลายเป็นคนแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งดาราสาวทั้งสวยทั้งเก่ง perfect มากๆ สำหรับเป้ยปานวาดเหมณี เราจะเห็นว่าเธอนั้นทำงานอย่างเต็มที่ฝีมือการแสดงไม่ตกเลย และยังเป็นคุณแม่เป็นภรรยาที่ดีทำหน้าที่แบบไม่ขาดตกบกพร่องล่าสุดสาวเป้ยปานวาดได้ขึ้นรับรางวัลคุณแม่ดีเด่น มาในชุดชุดเดรสสีฟ้าสวยเรียบร้อยสง่างามมากๆ เธอโพสต์ภาพสวยๆในลุคขึ้นรับรางวัล ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นบอกว่าขอบคุณสำหรับรางวัล คุณแม่ดีเด่นนะคะ และบอกว่าพอได้รับรางวัลคุณแม่ดีเด่นปุ๊บจู่ๆก็กลายเป็นคนเรียบร้อยเลย ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างชื่นชม และชมความสวยของคุณแม่จำนวนมาก อีกทั้งก่อนหน้านี้หลังจากที่น้องปาลิน ลูกสาวเป้ยปานวาด ได้เข้ารับการผ่าตัดด่วนเพื่อรักษาอาการต่อมอะดีนอยด์และต่อมทอนซิลโต เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาล่าสุดได้เจอแม่เป้ยที่งานเฉลิมฉลองครบรอบ สิบสอง ปี สุดยิ่งใหญ่ของแบรนด์แฟชั่นชั้นนำ เทียบายทาราจึงได้อัปเดตอาการหลังผ่าตัดของน้องปาลิน ซึ่งเป้ยได้เล่าให้ฟังว่าวินาทีที่ลูกต้องเข้าห้องผ่าตัดเรารู้สึกอย่างไร คือด้วยความที่เราพยายามบิ้วและพูดในเชิงบวกไม่ได้สร้างความกังวลใจให้เขาเลย ขณะเข้าห้องผ่าตัดก็เลยค่อนข้างเป็นไปด้วยดีไม่ได้มีความกังวลอะไร เราก็บอกเขาไปว่าเราจะอยู่กับเขาตลอดเวลาทั้งที่ความจริงในห้องผ่าตัดอะเราเข้าไม่ได้หรอก แต่เราก็อนุญาตคุณหมอและพยาบาลว่าก่อนที่น้องจะตื่นเนี่ย เราขอเข้าไปสัก ห้าถึงสิบ นาทีก่อนได้ไหม เราขอจริงๆ เพราะตอนพี่โปรดเขาตื่นก่อนเขาไม่เจอเป้ย แล้วเขาก็ร้องและค่อนข้างจะกลัว เป้ยเลยไม่อยากให้ความทรงจำนี้ไปอยู่กับปาลิน เหมือนเขาจะจดจำว่าคุณแม่อยู่กับเขาตลอดเวลา เขาเลยไม่กลัวอะไรสักอย่าง เขาเลยแฮปปี้มีความสุข แล้วก็ร้องเพลง พยาบาลก็น่ารักมากๆ เปิดเพลงเอลซ่าให้เขาฟัง พี่โปรดก็อยู่กับน้องตลอดเวลาเลย อันนี้เป็นความโชคดีมากๆของมากที่สุดเลยค่ะ โดยปกติโปรดจะเป็นคนอบอุ่นอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เป็นอะไรที่บ่งบอกได้ชัดว่าเขาค่อนข้างจะรักน้องมากๆ อบอุ่นมาก เขารู้ว่าเป้ยกังวล เขาพยายามทำทุกวิถีทาง ที่จะทำให้เป้ยกังวลน้อยลงหน่อย ก็ช่วยแบ่งเบาภาระ ถ้าน้องไม่ยอมทานยา เขาก็ไปหลอกล่อน้อง น้องก็จะงอแงมากๆ ช่วงกลางคืน เขาก็จะมาปลอบน้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ซึ่งน้องรักพี่โปรดมากๆอยู่แล้ว เชื่อฟังพี่ชายมากกว่าแม่มากๆ พี่ชายพูดอะไรเขาก็ยอมทุกอย่างเลย ก็เลยค่อนข้างจะเป็นไปด้วยดีค่ะ